สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Pokemon Change นะ ก็คือผมไม่เห็นชื่อภาษาอังกฤษอะแต่ว่ามันแปลออกก็คือการเปลี่ยนของโปเกมอนนะ ผมได้มาสองกล่องนะครับ ก็จะมีแมวน้อยกับจระเข้น้อยนะครับ เออเดี๋ยวดูกล่องกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะนี่มีแบบนี้นี่นะครับ หน้ากล่องมีด้านข้างนะครับ เขาก็จะบอกว่าแปลงเป็นตัวอะไรเนาะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็แบบนี้ ถอดประกอบนะ ก็ด้านข้าง อันนี้สำหรับเหนียวฮะใช่ไหม ส่วนตัวนี้ผมจำไม่ได้ นี่นะครับจระเข้น้อยได้มา หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะ น่าจะเท่ากันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันซื้อที่ Pokemon Center ส่วนนี้ซื้อที่สนามบินนะ ญี่ปุ่นเขาคงไม่อัพราคาแพงขนาดนั้นหรอก อ่า นี่ก็เป็นด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้า เอ้ย ด้านหลัง ก็นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้ มันมีอันนี้ด้วย แกะข้างหน้าได้ แบบนี้ ว้า นี่นะฮะ หน้าตานี่ เนี่ย Pokemon Change นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ น่าจะประมาณนี้ แต่ว่ายังหารีวิวไม่ได้ เห็นได้เป็นชื่อญี่ปุ่นนะ อ่ะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะ ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ น่าจะแกะไปพร้อมๆกันนะ
กด subscribe หรือยังนะ กด subscribe หรือยัง กดให้หน่อยครับผมครับ
<coughs> เอาแมวน้อยก่อน มันแกะได้จากข้างบน แกะข้างบนเลย ขี้เกียจแกะข้างล่าง เดี๋ยวดูกันว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้าง โอ้ ในกล่องให้มาเท่านี้ ว้าว เซอร์ไพรส์แฮะ ข้างหลังไม่มีอะไร ให้มาแค่นี้เลยโว้ว โว้ว แค่นี้จริงๆ ก็เดี๋ยวตัดข้างบนแล้วกันนะ แป๊บหนึ่ง เพราะมันมีรอยให้ฉีกอยู่แล้ว แป๊บนึงเอือก็ต้องใช้อยู่ดี อืม เรียบร้อย รอสักครู่ อือหือ อือหือ แล้วก็ อือหือ อ่า นี่นะ ฟึบ <coughs> นั่งได้นะครับ แล้วก็มี ชิ้นส่วนมาให้นะ อืม พลาสติก ดีอยู่นะ อ่ะ ก็จะเป็น อ่า ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ แขนใช่ไหม แขนแหละนะ โอเค เบื้องต้นนะครับ ดู น้องก่อน อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีตำหนินิดหน่อย ไม่มีซีเรียสนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง เหมือนมันต้องประกบ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะ อืม เดี๋ยว ปึ๊บ อ่ะโอ้ย เดี๋ยวสิอย่าพึ่ง สูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ชึ่งกึ่ง ถ้าตามที่ผมมองด้วยสายตาคือ เก้า เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเป็นการแปลงร่างนะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกขั้นตอนนะ ไม่มี ไม่มีคู่มือด้วยนะครับ ก็ต้องลองแกะออกมาดูกันเอง อ่ะ เริ่มจาก อันนี้ แล้วก็แหกขา อย่างนี้ โอ้ ฟึบ ผมก็จะมั่วๆไปนะ เพราะมันไม่มีคู่มือ อืม ยังไง ยังไง ฟึบ เดี๋ยว พังมั้งวะเนี่ย <coughs> อ่า แกะแล้ว งึบ อืม แกะสิครับทุกคน อ่า แกะ แกะ เออ เหมือนมันติดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ย คู่มือก็ไม่มี ใครจะไปตรัสรู้เดี๋ยวนะนี้ อืม อืม ดูไปกับผมอีกทีหนึ่งนะ เปิดแบบนี้ ซึ่ง อ๋อ มันยังอันนี้ไม่ได้เพราะมันรัดยางไว้ โอ้ แป๊บ เดี๋ยว เคลียร์อันนี้ก่อน อืม สักครู่ฮะ นี่ มันมีอันนี้ มันมีนี้พันไว้อยู่ ก็เลย ง้างน้องไม่ได้ อ่า โอเค ตอนนี้ก็น่าจะง้างได้แล้วนะครับ ป้าเขาให้ ไหนล่ะ อ่ะ แบบนี้ อ๋อ คือเขาแค่ครอบไว้นะ แล้วก็เอาออกมาทั้งตัว นี่ แบบนี้ ขาอยู่นี่ แขน กูจะพับกลับยังไงก่อน เดี๋ยวนะ ผมจะทำยังไง ฝึบ อ่ะ ฝึบ นี้ใช่ไหม อืม ยังไงสิ อ่ะ แล้วก็เอาขาลง ฝึบ อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเอาลงกันมานะ นายก็ เข้าพร้อมกันไม่ได้เหรอ อ๋อ หันอีกทาง นี่ อ้าว ไม่ใช่ หันถูกแล้ว แต่ว่า จะเบียดให้มันเบียดกันยังไงวะ อ่า โอเค คนหนึ่งไปหน้า อีกคนหนึ่งไปหลัง อืม อ่า โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ทำแขนก่อน อันนี้นะเป็นแขน แต่ว่าทำยังไง หรือเปล่า อันนี้เป็นขา อ่ะ ฟึบ อ่ะ ฟึบ จะต้องยังไงต่อ ฟึบ อันนี้คือหัว อืม อันนี้ก็คือ อืม ผมต้องยังไงกับอันนี้แล้วเนี่ย เออเดี๋ยวพึ่งเว้ยธรรมก๊อตแปลงร่างอ่ะธรรมก๊อตแปลงร่าง อ่ะปล่อยไปก่อน อ่ะนึกจะแปลงก็แปลงสามร้อย นี่ธรรมก๊อตอยู่นี้นะครับ connecting อะไรไม่รู้อ๋อรอไปก่อน อ่าอันนี้เหมือนดันลงได้ ใช่ไหมใช่โอเค ดันลงได้แบบนี้นะครับแต่ว่าอ๋อมันหมุนอย่างนี้ อ่ะอุ๊ส ผมก็พยายามอยู่นะแป๊บหนึ่ง อืมอืม มันมันต้องหมุนแบบนี้ลงมา อ่ะ โอเคมันก็จะเป็นมือแมวแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาหัวน้องแมวเนี่ยขึ้นไป ปึ๊บแล้วก็หันมาแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็น อืมเดี๋ยวนะอันนี้ อ๋ออันนี้ต้องแบบนี้อึด ยากเย็นดีว่ะ อึดอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็จะไปประกบกับหัวน้อง อันนี้ นี่นี่มันจะมีตรงนี้ประกบกัน เสียบ จึ๊ก อ่าจึ๊กใช่ป่าวะใช่ แต่ว่าอันนี้ อ๋อโอ้ย <coughs> เดี๋ยวหูมันต้องลงใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปปรับก่อน แต่ว่าอันนี้มันหมุนได้ อ๋อ ก็หมุนแบบนี้ได้เลยเพราะงั้นเถอะอ๋อ โอ้ยยาก คือผมมาทำไม่ไม่เป็นเท่าไหร่นะ ขออภัยด้วย อ่ะ สมมติว่าประมาณนี้ได้ไหมสมมติได้ไหมอ่ะนี่ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ยมันแทงไปยังไงให้มันเข้าวะ เดี๋ยวแทงไปเลยไม่ต้องสนโลก ก็จะหักคามือเหลือเกิน อือฮึ อ่ะ ตีแบบนี้ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็หูแมวแบบนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็แขน ถามว่ายืนได้ด้วยตัวเองไหม ไม่ อืม หรือได้ เกือบได้ หรือได้ ได้ อ่ะ ตีเยอะวัดไปก่อนนะ ก่อนที่มันจะล้มนะ แปลงร่างแล้วประมาณสิบเซนครึ่งนะครับ ส่วนแขนนั้น ขอไปต่อข้างหลัง อ่านี่ อันนี้ต่อแบบนี้ เออ โอเค แขนร่วง ผมว่ามัน มันทำดีนะ แต่ผมอะ เล่นไม่ดีเอง เออ ขอประกอบ อี อี อีนี่ก่อน จะหลุดก็หลุดได้นะเพื่อน เราไม่ว่า เออ เห็นไหม คือมัน เดี๋ยวนะ อ่ะ แต่ว่าข้างหลังอะ ใส่ยังไง พยายามต่อไป บึด แล้วก็ปรับหัวออกมาแบบนี้ อ่า ตีว่า ตีว่าได้ ซึ่งนี้ส่วนนี้ก็คือต้องประกอบกับนี้ต่อ ชีวิตลำบาก โอ้ ส่วนมือนั้น ต้องประกอบกับอะไรข้างหลังเหรอ เดี๋ยวนะ ยืนไปก่อน ยืนดูไปก่อน โอ้โห ตัวเดียว อ๋อ มือ แบบนี้ คือมันขยับอะไรไม่ได้หรอก มันแปลงร่างได้อย่างเดียว โอเค อืม จะพยายาม <coughs> รอสักครู่นะครับ อันนี้ เขาก็จะ อ๋อ เอาออกเหรอ เอาออกจริงปะ เอาออก โอเค อันนี้ อันนี้เอาออก อ่า แล้วก็อันนี้เสียบไป อ่า ก็คือเอาเนี้ยออก วันหลังก็บอกสิ เออ ไม่บอกใครจะรู้วะ อ่ะ เรียบร้อย ฮึบ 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 คุณจะยืนได้ไหม คุณจะยืนได้หรือไม่ เหมือน เหมือนจะ เหมือนจะ อ่ะ พิงแล้วกัน จบ ประมาณนี้นะครับ ถอดนี้ ถอดนี้ออก แล้วก็หัวนี้ ออกนะ โอเค อ่ะ ดูแบบคร่าวๆ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามัน ผมใส่หัวไม่เป็น เออ อ่ะ จะว่าผมเลย อือ อ่ะ ประมาณนี้ หน้าตานะครับ <coughs> แบบนี้ อ่ะ ดูใกล้ๆ จริง ปัดนู่นปัดนี่ออกให้หน่อย อ่ะ นี่นะ โดน โดนแสงแล้วน่าจะประมาณนี้ครับ ด้านหน้า ด้านข้าง อ่ะ ด้านข้าง ด้านหลัง ซึ่งทำถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง อ่ะ มือก็อยู่ประมาณนี้นะ โอเคไหม ไม่โอเคก็ต้องโอเคแล้วล่ะ ผมทำได้แค่นี้ ไป หนึ่งตัว จบข่าว แยกย้ายไปก่อน อันนี้หนัก อันนี้หนัก อ่ะ ไปยืนข้าง ไปรอข้างๆ เงืบ กับเงืบ แล้วก็อันนี้ อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นจระเข้ จระเข้น้อย ผมจำชื่อไม่ได้ ขออภัย ฝึบ <coughs> เปิดมาลักษณะน่าจะเหมือนกัน คู่มือไม่มี คู่มือไม่มี ไม่มีจริงๆคู่มือ มาแต่อย่างนี้ เดี๋ยวขนาดไอ้แมว ชีวิตยังลำบากขนาดนั้นไอ้จระเข้จะลำบากขนาดไหน เฮ้ย โอเคนะครับ จะพยายาม แต่มันน่ารักว่ะ เออ โอเค เดี๋ยวไปตัดเหมือนเดิม โอเค นี่นะ โอเค ออกมาครับ เคน้อยเฮืออะเฮือเป็นไง โคตรน่ารัก เดี๋ยวนะ จะบอกนะว่าจระเข้มันอยู่ในนั้น ได้ นี่ แล้วก็มีไฟหรือหูสองข้างนั่นเอง อันนี้เป็น ยาง ตรงนั้นก็ปกติ อ่าดูครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ประมาณนี้ ความสูงนั้น ถ้าวัดจากหงอน จะเห็นประมาณ เก้าจุดห้า เซนนะ รูปร่างที่มันจะต้องเปลี่ยนก็คือ จระเข้น้อยกอยใจ ดูก่อนว่ามียางตรงไหนหรือเปล่า ไม่มี เขาบอกให้แง้งจากข้างหลัง วับ โอส อืม อือยัดซะขนาดนั้น จะยังไงวะเนี่ย เพื่อ โอ้ มีความยากในอาชีพเลยนะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรกูเลยชีวิตอะ อ่ะ อ๋อ นี่โห เปิดอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ โอ้ โอเค ไอเค เค จะต้องทำอะไรไหมจ๊ะ คุณจะออกมาทางล่างหรือว่า ยังไง ไม่รู้เลยนะ แป๊บนึง คงไม่หักสินะ อ่า ฟึบ ฟึบ เพื่อสลัดล่างไหม ไม่สลัดนะ คือมัน ต้องหลุดไหมวะเดี๋ยวนะ ฮะ เพื่อนจะอยู่อย่างนี้เหรอ <laughs> คือมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ก็แล้วแต่มัน ถ้าเขาบอกเขาจะอยู่อย่างนั้นก็แล้วแต่เขา อ่ะ โอเคแล้วยังไง อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ถอดดึงออกมาได้ อ่ะ ตีว่าแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะ แต่คำถามคือ และอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นหางอ่ะ เห็นแล้วล่ะ อ่ะ รู้ว่าเป็นหางแล้ว อ่ะ แบบนี้ แล้วก็หัวไอ้เข้ก็คือเข้าอย่างนี้ อ่ะ นะครับ แล้วก็มือ เออผมว่าผมเก็บยากมากเลยผมเก็บได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ ผม อันนี้ก็ ขยับได้ปะวะ ขยับไม่ได้ ก็คือทำได้แค่นี้แล้วก็อันนี้มาอ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอ่ะ มันขยับได้ไหมต้องได้สิอ่าได้นี่ไง อืม แล้วก็ขาเขา ขาเขาเป็นแบบนี้ ซึ่ง ฝึกนะนะ อ๋อ รอสักครู่ อ๋อนี่ถูกแล้วอ่ะกูเก็บอันนี้ให้ อ่าเอาขามา ฟึบ เอาขามาอ่ะ แล้วยังไง ก็อันนี้มันใส่น็อต หมุนนะหมุนโอ้โห โอเคหมุนแบบนี้แล้วก็ขาไปทางนั้น ขาไปทางนั้น และอันนี้ล่ะ อันนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวนะ เช็คก่อน ก็ถอดไม่ได้นี่นะ แล้วจะเอาไปทางไหนวะ หรือว่าได้เดี๋ยวนะโอ้โหมึงให้กูแงะทุกอย่าง โอเค นี่คือไอ้เข้เดนตาย ชีวิตดู ก็คือผมต้องถอดอันนี้ ถอดอันนี้แล้วก็ได้ เข้น้อย หน้าตาแบบนี้แล้วก็ อ้าปากได้ เหรอ อ้าปากสุวะ อ่ะอ้าปากได้ นิดหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวนะเคลียร์กับมันก่อน อ่ะง้างอันนี้ได้อีก แล้วจะให้ทำอะไร ให้ทำอะไรอีกไหม เหมือนมีเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ อ่ะถ้าทำงี้ เอออ่ะชีวิต เดี๋ยว ให้ไปข้างหน้าให้ไปข้างหลังพูดมา ฮึดอ่ะโหย เออซับซ้อนหาย อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ โอ้ยเหนื่อยโอเคนะ ประมาณนี้แล้วก็หูติด ที่ข้างๆ อืม หูติดหูติดติดหูหูติด โอเคโอ้ สุด อย่าถามเรื่องตอนเก็บนะ <laughs> เก็บไม่ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นี่คือไอ้เข้ของเรา ด้านข้างนะครับ ด้านข้างคือทรงนี้อ่ะ อันนี้ออกไปก่อนมันไม่โฟกัสเนาะ ด้านข้างแบบนี้นะครับหน้าตานะ หน้าตาแบบนี้ โฟกัสมือกูอีกอ่ะ อ่าหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ให้มองนี้ มองนี่เออนะครับ อ่ะนี่ วัดความยาวกันดีกว่า ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเซนประมาณนี้ ความสูงเหลือแค่ ห้า ห้าเซนติเมตรโอเคครับ เหนื่อยครับผมแปลงร่างไอ้พวกนี้โอเคถ้าสมมุติเราเก็บอันนี้ไปก่อนนะ มันจริงๆมันมีมีเป็ดกับปิกาจูอีกนะซึ่งผมไม่ได้เอามาไง ผมเอามาแค่นี้มีเป็ดกับปิกาจูนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทุกคนจัดอะไร ไม่ค่อยได้เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรื้อรื้อเก็บอีกนะ ก็ ใครชอบก็ลองไปหาดูนะครับแต่สำหรับผมแล้ว เล่นยากนิดนึงโอเคนะฮะ ก็น่าจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนประกอบกับไม่ไม่ได้บอกว่าจะประกอบหรือเปล่ายากมากเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปนะฮะ บ๊ายบายกับ Pokemon Change นะครับส่วนซากอยู่นี่แป้งเอง โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันทุกคน